พระคถานี้เป็นพระคถาโบราณก่อนสวดบทพระคถานี้ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตให้สงบแลลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วค่อยเริ่มสวดบทพระคถานี้สืบเนื่องต่อไปข้าพเจ้าขออารัธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกทุพระองค์พระโพธิสัตว์ทุกทุกพระองค์ พระอรหันตุทุป,ปะองค์พระธรรมและพะระอริสง์ทั้งหลายอีกทั้งบิดามันดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายส,สืบสืบกันมาทั้งองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง16ชั้นฟ้า15้าชั้นดิน14ชั้นบาดาลโปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างกุศลในการละครั้งนี้ด้วยเถินนะโมตัสสะ พระคาวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะ injuries, โมตัสสะพระคาวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระคาวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชรคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนัง พระธรรมพเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆ <neither> ังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะ พระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโมเพชรคคงา ตีคงสวาะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูก โอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อ พระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธัง like of พระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนัง พระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชรคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะ พระพุพธทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชรคคงา ตีคงสวาหะพระพุทธ <PI> <pl ains> ังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูก โอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อ พระส <House> Th no aan, quote, ign, ังฆัง <routinely blo OC spans> <function> <right S 2> พระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนัง พระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะ พระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชรคงคา ตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูก โอมเพชรคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนือ้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชรคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชรคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อ พระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนัง พระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะ พระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคคงา ตีคงสวาะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหพะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูก โอ bert, มเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้ um. า,งาคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อ พระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนัง พระธรรมพเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะ พระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโมเพชรคคงา ตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูก โอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อ พระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนัง พระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะ พระพุธทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคา ตีคงสวาะ <ous> พระพ,พ,พ,พุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูก โอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อ พระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนัง พระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะ พระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโมเพชรคคงา ตีคงสวาะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูก โอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้า,งาคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อ พระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนัง พระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุ พระุทธงพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังฆังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะ พระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพ,พระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพ huh? ุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคาตีคงสวาหะพระพุทธังพระเจ้าคงหนังพระธรรมังพระเจ้าคงเนื้อพระสังขังพระเจ้าคงกระดูกโอมเพชคงคา ตีคงสวา่าฮะผล,ละบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดพระคาถาได้ประพฤติได้ปฏิบัติดีแล้วนะโอกาสนี้ขอผล,ลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ข้าพเจ้าได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆได้พบเจอแต่ความดีได้พบเจอกัลยะมิตรที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาบทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดีเสริมสร้างบุญสร้างบารมีทั้งในชาตินี้และชาติหน้าสืบเนื่องนับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปสาธุสาธุสาธุ